ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์ 1ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
Happy Birthday เค้กมหาประลัย เอาน่าไฮเปอร์อย่าคิดมากไปเลยนะ
โชคขอโทษ โชคไม่รู้จริงๆ
โอ้โหใจเย็นๆ หนูจุ้นคงไม่ว่าอะไรหรอก
ไม่มีวันให้อภัยโชค จะไม่ให้อภัยโชคเด็ดขาด หนูจุนจะต้องเอาคืน หนูจุนไม่ยอม
เสร็จเรียบร้อยสักที
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับป้าส้ม เสร็จทันไหมครับ
ทันทันทัน เค้กวันเกิดแสนสวยงามน่ากินสี่ชั้นที่โชคจำใหม่ยายแจ๋วไฮเปอร์ สั่งไว้พิเศษ
ว้าว สวยน่ากินจังเลยนะคะ
หวังว่าหนูจุ้นต้องชอบใจแน่นอนเลยครับ
แต่เนี่ยเป็นไอเดียของโชคนะ ที่ให้ป้าส้มทำเค้กสี่ชั้น พิเศษสำหรับ
ใครเป็นผู้โชคดีเอ่ย ถึงขนาดที่โชคเนี่ย มากำกับการตกแต่งด้วยตัวเองเชียว
ก็สำหรับยายหน้ากบจุนจ้านไง มันต้องพิเศษอยู่แล้ว
เดี๋ยวเหอะโชคชอบบูลลี่หนูจุน
แล้วเค้กมันสูงขนาดเนี้ยจะไม่ล้มเหรอครับ
ไม่ล้มชัวร์จ้ะเพราะป้าเนี่ยดาว
เรารีบไปกันเถอะครับ เดี๋ยวไม่ทันเซอร์ไพรส์หนูจุน
เหตุการณ์แบบนี้หนูต้องระวังนะคะ
ว้าว ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ ที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดหนูจุน
Happy birthday to you.
ป้าส้มจ๊ะป้าส้ม เมื่อกี้ ยายได้ยินอะไรแว่วๆว่าดามเค้กไว้ไม่ให้ล้มคืออะไรจ๊ะ
อ๋อ ก็หนูโชคน่ะกำกับว่าเค้กมันสูงทำยังไงดีครับไม่ให้เค้กมันล้มอีฉันก็เลยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นยาวๆเสียบดามไว้ตรงกลางเค้กนะคะ
หา ตายอกอีแป้นจะแตกดีนะคะที่หูไว คิดทันโอ้ยไม่ได้ไม่ได้นะคะเอาไม้ไปเสียบตรงกลางเค้กได้ยังไง เดี๋ยวเผื่อเด็กๆเล่นพิเรนกันไม้จะทิ่มหน้าทิ่มตาบอดพอดีไม่ได้ค่ะไม่ได้เอาออกเอาออกค่ะ
ตายอีฉันก็ไม่ทันคิดนะคะงั้นเดี๋ยวอีฉันแก้ไขให้นะคะคุณยาย
เทียนทิ่มหน้าผากหนูจุนมันจะทะลุไปถึงสมองส่วนหน้าของหนูจุนไหมเนี่ย
ความผิดไฮเปอร์เองละครับที่ไม่ระวังและวางแผนกับโชค ว่าจะทำแบบนี้น่ะ
ก็โชคไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้นี่ครับ
ดีนะที่ในเค้กไม่มีอะไรแข็งแข็ง
จริงค่ะก่อนหน้านี้ เค้กที่สั่งมา เจ้าของร้านเขาดามด้วยไม้แหลมกันเค้กล้มเอาไว้
ไม้แหลม
ดีนะที่ยายไปสั่งให้เอาออกไม่อย่างนั้นน่ะเป็นเรื่องแน่
ถ้าเป็นไม้แหลมป่านนี้หนูจุนคงจะตาบอดไปแล้วมั้ง
หรือไม่ไม้แหลมก็ปักกลางหัวทะลุสมองไปแล้ว
โชคขอโทษนะหนูจุนโชคไม่รู้ โชคขอบคุณยายแจ๋วมากๆนะครับ ที่เอาไม้แหลมออกไม่งั้นโชคต้องกลายเป็นฆาตกรแน่ๆเลย
เฮ้ยนึกแล้วเสียวไส้เลยครับก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์เป่าเค้กวันเกิดนี่แหละครับ ก้านดอกไม้ไฟบ้างก้านไม้ดามเค้กบ้างปักลูกตาปักหน้า อาการสาหัสทีเดียวครับบางรายถึงขั้นพิการถึงชีวิตเลยนะครับ
เด็กๆอย่าเล่นพิเรนกันแบบนี้อีกรู้ไหมคะ งานวันเกิดงานอะไรก็แล้วแต่อย่าทำแบบนี้นะ อย่ากดหัวกดหน้าเพื่อนลงบนเค้กหรือเอาเค้กไปโปะหน้าเพื่อน เราไม่รู้ว่าในเค้กน่ะเขามีอะไรซ่อนไว้ มันอันตราย
แล้วถ้าไม่มีเราก็เล่นแบบนี้ได้ปกติใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ควรเล่นหรอกจ้าจำไม ไม่มีไม้แหลมเทียนก้านดอกไม้ไฟหรือตุ๊กตาน้ำตาลแข็งๆแต่ถ้าเนยแป้งสีจากเค้กเข้าตาเข้าจมูกก็อาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันจ้ะเช่นตาอักเสบ เค้กอุดจมูกหายใจไม่ออกบางคนใส่คอนแทคเลนส์เค้กเข้าตาก็ทำให้เกิดอันตรายไปอีก ฉะนั้นน่ะนะอย่าริทำฉลองกันธรรมดาพอน่ารักแค่นี้เจ้าของวันเกิดก็ดีใจจะแย่แล้ว
แค่เพื่อนๆมาอวยพรหนูจึงก็ดีใจมากแล้วไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์แรงขนาดนี้ก็ได้
ก็โชคกลัวหนูจุ้นไม่ประทับใจนี่ครับ
ย่าครั้งนี้ประทับใจไปจนวันตายเลยย่าเจ้าเขียว
เขาขอโทษนะ ดีกันนะกบน้อยอบอบดีกันนะ
อย่าทำผิดกันนะ รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำอะไรไม่ดีหนูอย่าทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำหนูจะจดจำผิดชอบชั่วดีมีสติรู้ตัวทุกทีอะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำจงจำเอาไว้หากพลาดไปทำใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำอะไรไม่ดีหนูอย่าทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำหนูจะจดจำผิดชอบชั่วดีมีสติรู้ตัวทุกทีอะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำจงจำเอาไว้หากพลาดไปทำใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี